ก็ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม GAOYOD วันนี้ผมมาอยู่กับท่านสมาชิกทั้ง 4 คนนะฮะ มีปลื้มแล้วก็มี อะไรนะพี่แลนใช่ไหม
ใช่จากช่อง TWMG CH ฝากติดตามด้วยนะครับ
นั่นแหละ แล้วก็ Lucky Want to Play แล้วก็ L นะ วันนี้ก็อาจจะเปิดมาแบบ ขรึมๆหน่อย อาจจะแบบเงียบๆไม่สนุกแบบที่เราเปิดคลิปหลายๆมา เพราะว่าเราจะมาเปิดในเกม Minecraft ที่เราจะมาเล่าเรื่องผีเล่าประสบการณ์เว้ย <laughs> เพื่อ <laughs> ไปอูด
ลูก ลูกพังหมดแล้ว
โอ้ย วันนี้ก็แบบมาแบบหลอนๆนิดนึงนะเพราะเราจะมาเล่าเรื่องผีกัน เราจะเล่าประสบการณ์แชร์ประสบการณ์ให้ พวกในกลุ่มคนนี้รู้นะครับ โอเคนะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง เราจะหาคน ตัวแทนก่อนเลยนะฮะที่ใครจะมาเล่าก่อน
เออโอเค
ใครจะเล่าก่อน
จะอาสาเล่า
ใครจะเล่าไปยืนตรงนู้นอ๋อโทษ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 
ใคร เราจะเว้นให้พี่ Lucky Want to Play เนี่ยเขาจะไม่เล่านะ เพราะว่าเขาเล่าไม่เป็น
กูด้วยกูเล่าไม่เป็น
นั่นแหละ
ส่วนพี่ไม่มีเรื่องเล่าพี่ไม่มีเรื่องเล่า
ไม่เคยเล่าเลยกูไม่เคยเล่าเลยเว้ย
อ่ะ
อ่ากูเอง
กูไม่มีโอ้กู
เรา
อ่ะ
ไม่เคยเล่าเลยเว้ย
จะ เอาใครก่อน
ถ้าทุกคนไม่เล่ากูต้องเล่า
ได้โอเคไอ้กูก็เคยฟัง
ทุกเรื่องเลย
มา เอามือก่อนเลย
คือตอนนั้นคือที่โรงเรียนเก่า คือมันมีห้องนั้นอยู่ห้องนาฏศิลป์เลย คือแบบ ตอนที่เย็นๆเลย กูเดินผ่านทางนั้นบ่อยเพราะกูจะไปเรียนพิเศษต่อเรียนพิเศษห้องอื่นใกล้ๆห้องนาฏศิลป์เลย กูต้องเดินเข้าไปปุ๊บ จะมีคนซ้อมประมาณสองสามคนเลย ก็คือแบบ เขาบอกว่าน่าจะเลิกใกล้ต่อเราเรียนใกล้ปิดแล้วกูต้องเรียนพิเศษต่อใช่ไหม
อ่า
แต่หลังจากเรียนพิเศษต่อกูได้ยินเสียงเหมือนใครเล่น เล่นเหมือนอะไรนะ ระนาดอะแบบวงเลยเป็นวงเลย กูเหรอกูก็ไปมองซะหน่อยไม่เห็นมีใครนะเห็นเสียงแย่เลยวะ เออกูว่ากลับไปไม่สนใจนึกอ๋อนึกว่าเป็นอาจจะ ซ้อมบนดุริยางค์ก็ได้หรืออะไรก็ได้แต่ไม่ใช่มันเป็นดนตรีไทย
อืม
กูแบบ ไม่เอาดีกว่ากูว่าไม่สนใจเดินผ่านไปเว้ย แล้วอยู่เว้ยมัน อากาศรอบๆอะแบบมันหนาวแบบอืม เหยียหัวเฮ้ยนะขนตั้งแบบขนลุกอะเออลุกแบบ
ออกคนลุก
ลุกแบบ สุดๆเลยเว้ยแล้วกูแบบ มันหนาวแปลกว่ะ ตอนนั้นคือกูแบบว่าฮันดียาอินเรื่องผีอยู่เพราะ กูไปดูหนังเว้ยแล้วไอ้หลังจากที่ นั่นคือวันจันทร์ที่วันอาทิตย์ไปดูหนังแล้วหนังผีเลย อินเรื่องผีนิดนึง
อ่า
คือหลังจากคนลุกใช่ไหม ก็หันหลังกลับไปไม่มีใครเว้ย แล้วกูเดินต่อ เดินต่อไปเรื่อยๆตรงลงมาชั้นสาม ลงมาชั้นสอง กูก็ แบบเหมือนมีเวบเวบใช่ไหม นิดๆหน่อยๆเงาดำๆแล้วเว้ยแล้วก็ลงมาชั้นหนึ่ง ก็รีบ ก็ออกก่อนที่ประตูจะปิดอ่ะแล้วก็ออกกลับบ้าน ก็คือหลังจากนั้นคือแบบ ขนลุกแบบยังไม่หาย คือแบบ
คือยังภาพยังติดตาอยู่ใช่ไหม
อุ้ย แบบเสียงมันยังดังอยู่ในหูอะ
มันยังกล้องในหู
เลยแบบ เอาไงดีวะ แล้วตอนโตมาเว้ยแล้วกูแบบ ไม่กล้าเข้าไปในห้องหนังสือนั้น แต่ต้องเด็กตอนนั้นคือตอนนั้นอยู่ปประมาณปสองกว่า แต่นั้นขึ้นปสามมาได้เรียนห้องหน้าศิลป์นั้นห้องเดิมเลยกูแบบ จำปสองได้แบบโอ้เชี่ยแล้วกูมานั่งอยู่ห้องนี้เลย แบบ แล้วก็ดีแล้วตอนนั้นกูก็ไม่เรียนพิเศษอีกเลยเว้ย แต่ต้องขึ้นปสี่ขึ้นต้องขึ้นปสี่ถึงจะลืมหมดแล้วก็ต้องไปเรียนพิเศษต่อ และปสี่กูก็ได้ยินเหมือนเดิม วงดนตรีไทยเล่นตอนเย็นๆ เกือบปิดและโรงเรียน กูแบบเฮ้ยเล่นทำไมนักหนา
แบบเล่นทำไมนักหนา
อีกที แล้วกูเผลอแบบ กูลองไปนั่นดูเว้ยไปแบบ ไปถามพ่อแม่ดูว่าเฮ้ยแม่ผมเจอเรื่องนี้มาเรื่องน่ากลัว ตอนปสี่ปสี่ผมได้ยินเสียงเป็นหน้าสิน ที่ห้องหน้าสินที่ยังไม่มีคนเล่นเลยนะ แม่บอกว่าเราไปทำบุญดู ก็ทำบุญ แล้วจากนั้นกูไม่ได้เสียงเลย นี่สิ่งที่กูเจอกับปสามสองสามสี่ แต่ปสามมันก็ได้เจอนะปสี่เจอสี่กับสอง แค่นั้นแหละ แต่ยังมี
เฮ้ย
เอา
ขนลุกขนลุกเลยกู
ยอดเล่าไหม เลยกูเลยกูโซโล่เลย
ถ้า เออก็ได้อ่ะเดี๋ยวกูก็ได้
เนี่ย
ถ้าจะพูดว่าเรื่องผีกูกลัวไหมอ่ะกูกลัว เรื่องมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่กูไปเข้าค่ายลูกเสือตอนนั้นกูก็น่าจะยังอยู่กับเอตองกับเพื่อนอยู่เลยใช่ไหม นั่นแหละที่อยู่กับเพื่อนนะตอนนั้นแอลยังอยู่อะตอนนั้นน่าจะไปเข้าค่ายลูกเสือตอนป.6 แต่ทีนี้มันเป็นแบบยังไงมันเป็นเข้าค่ายแบบ มันมีประวัติอะมันน่าจะเป็นแบบจังหวัดกาญจนาเนี่ยแหละเออประมาณนั้นอะเราไปกันไงอ่ะทีเนี้ยเราก็ไปครั้งแรกเออ ก็เฮฮาเพราะว่าเราไม่ได้คิดเรื่องผีแล้วไง กลัวเป็นคนกลัวนิดนึง แบบ เป็นคน
แน่ใจเหรอนิดนึง แน่ใจเหรอ
ไม่รู้ว่ามันเจอพี่แล้วมันจะไม่กล้าทำไม่กล้าทำอะไรแบบมันจะแบบไม่ออกอะ คือแบบงึแบบจะมันจะกลัวมากอะแต่มันจะไม่ส่งเสียงอะเข้าใจไหม ถ้าเราว่ากูจะไปเจอพี่ใช่ไหม ก็ไม่ก็น่าจะเจอเชิงว่าเจอแค่เงาอะ เจอแค่เงาอะเอาตรงๆนะคือแบบ อาจจะไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างอะ แต่กูเข้าใจเลยว่ามันคือเงาของใครเว้ยคือตอนนั้นน่ะกูไปอันนั้นใช่ไหมกูไปแบบ น่าจะเป็นช่วงที่แบบเรากำลังจะเข้ากิจกรรมรอบกองไฟกัน และทีนี้กูอะไป กูยังไม่ได้อาบน้ำกูก็ไปอาบไงซึ่ง กองไฟอ่ะอยู่ห่างห้องพักอ่ะ ห้องกูมัน เยอะมากอ่ะคือมันแบบเดินไปไล่กาวอยู่อ่ะก็คือห่างจากกองไฟอ่ะ โคตรไกลอ่ะ แล้วต้องไปเดินเข้าห้องน้ำแล้วก็อาบน้ำที่นั่นอ่ะซึ่งตอนนั้นไม่มีใครอยู่แล้วไง ก็คือกูโซโล่ไปเลยอาบน้ำคนเดียว กูก็อ่ะกูก็ใช้ฝักบัวที่เขา ไม่เชิงว่าใช้ฝักบัวหรอกเขาไม่มีหรอกกูก็ใช้น้ำขันแล้วก็ ตักราดราดราด แล้วทีเนี้ยกูก็แบบ ได้ยินเสียงอะไรสักอย่างอ่ะแบบ เสียงผู้หญิงอ่ะ มันร้องไห้อ่ะเอาจริง แบบโอ้โหเฮียโคตรขนลุกเลย ทีเนี้ยกูได้ยินใช่ไหมแต่ทีเนี้ยกูก็แบบ เสียงอะไรวะ กูก็นึกย้อนไปเลยว่าตอนข้ามามันไม่มีใครเลยนะ ซึ่งมีแค่กูคนเดียวอะ แล้วกูหลังจากนั้นนะกูก็อาบต่อจนเสร็จอะทีเนี้ยกูแบบออกมาปุ๊บอะ มันเป็นรอยเท้าอะไรสักอย่างอะ เป็นรอยเท้าทางห้องโถงอะ ซึ่งอะ อยู่แบบมันจะอยู่ไกลมากอะมันเป็นทางโถงอะมันมีรอยเท้าอะ ซึ่งมันจะเป็นแบบรอยเท้าแบบ ของแบบผู้หญิงอะ มันเด็ก เด็กประถมรุ่นเราๆเนี่ยแหละ
คือรอยเท้ามันตัวเล็ก
เออ
ใช่ไหม
แล้วหลังจากนั้นนะกูก็แบบ รอยเท้าอะไรวะ กูก็แบบมัน ไล่ตั้งแต่ซ้ายอะ หันไปขวาแต่ทีเนี้ย กูเจอเงา เจอเงาที่แบบมันแบบอยู่แถวแถวห้องโถงอะท้ายๆนู้นเลยอะ
เงา
แล้วแบบ กำลังแบบมันแบบยืนเฉยๆอะ
ตัวมันเด็ก
มัน
ประถมยืนนั่งยืนมองอยู่
เออ แบบเท่าๆเราอะ เข้าใจไหมแบบรุ่น
เท่าเลยเลย
แบบเราๆเลยเนี่ย
รุ่นเราเลยเหรอ
ก็แบบตอนป.6
ปไหนวะ
อะมึงไม่จำได้เหรอ เออ
มึงเป็นคนดีมุมโซโล่กูจะรู้ได้ไงล่ะ
เออก็แบบเอาง่ายก็คือตัวสูงประมาณเด็กผู้หญิงธรรมดาทั่วไปอะเราๆป.6 อะ เนี่ยมันยืนเฉยๆอะแล้วที่แบบ เฮ้ยมันแบบว่ายืนเฉยๆแบบเห็นเป็นเงารูปเป็นร่างเลยอะกูก็ไอ้เหี้ยแล้วไง กูแบบเอาไงวะแบบมันมีสองทางเลือกให้คือแบบ วิ่ง วิ่งก็คือแบบเดินเดินหนีออกไปจากเนี่ยกูคำตอบแน่นอนก็คือกูเดินหนีเอาเลย
Run
เก็บของอะไรเรียบร้อยกูหนีออกมาเลย โหหนีออกจากตรงนั้นนะแล้วทีนี้แบบ กูก็อ่ะเก็บของเก็บอะไรกูก็ ไม่กล้าให้เล่าให้ใครฟังไงเจออะไรอ่ะ กูเก็บเงียบไว้คนเดียวอ่ะทีนี้กูก็แบบ ไปเล่ากับพ่อกับแม่บอกว่า อันนั้นมันอาจจะเป็นแบบพวก แบบก็เขาเรียกว่าอาจจะกูอาจจะคิดไปเองไง กูก็เลยแบบอ่ะถ้าวันต่อมาก็คือกูก็แบบ ตอนนั้นน่าจะเป็นช่วงสิ้นสุดค่ายแล้วอะ กลับบ้านไปปุ๊บอะ ทีนี้แบบไปเล่าให้พ่อกับแม่ว่าเออเนี่ยเจอนี่นะเจอนี่ พ่อกับแม่บอกว่าอ๋อไม่เป็นไรแล้วมึงก็อาจจะคิดไปเอง แต่ทีนี้กูไม่ได้คิดไปเองไง กูเลยแบบอ่ะวันต่อมาไปทำบุญพอดีอ่ะข้อติดรถไปด้วยอ่ะไปทำบุญ แล้วทีนี้กูแบบ ขอให้ไปสู่สุคติ โอ้โหไอ้เหี้ยเรายังขนลุกเลยเห็นไหม
ได้อยู่ได้อยู่
เออ
นึกสภาพเลยจินตนาการว่ามี เงาตัวเขามึงเลยยืนมองมึงอะ
เออ
เหมือนยืนมองแบบ
ถ้าแม่
เฮ้ย
งมาเป็นรูปเป็นร่างกูวิ่งเนี่ย
บอกนะอาการคนเจอผีจะ ค่อนข้างที่จะวิ่งไม่ค่อยออกเว้ยแต่มึง
ไม่
คือแบบแปลกว่ะล่ะวิ่งได้เลยเว้ยสุดยอดมึงอะว่าก้าวข้ามความกลัว
เออ
ไปต่อไปต่อไป
คือแบบกูเจอพี่อ่ะมันมีสองทางเลือกวิ่งสัตว์แม่งเลยคือแล้วก็วิ่งหนีเว้ยกูเลือกที่จะวิ่งหนีเว้ย
มาใครต่อไป
ไป
ต่อไปใคร
พี่แลนนะ
เชี่ยขนลุก
ไปเลย
กูขนลุกเลย
ไป
บอกแล้ว
แล้วคือตอนที่ยอดคือ คือยอดมันกำลังเล่าใช่ไหมแล้วคือกูได้ยินเสียงซาวอะไรไม่รู้อ่ะมันกูได้ยินจากฝั่งนู้นอ่ะ
อะไรเหรอ
ไอ้เหี้ยสาวแม่งได้
พี่แลน EP ไปแล้วไป
แล้วกูร้อนเลย
ขนาด
อ่า
ไปเล่า
ไปแล้ว
พี่
ไป ไม่ต้องอาย
มีเรื่องฝันน่ากลัว
เราไม่เก่งแต่กูไม่มีเรื่อง
นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ไปเดินหน้า ไปเดินหน้าไป
ของกูแบบมัน the best แล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยน่ากลัวสุดๆเลย แม่งเห็นแต่เงาไอ้สัตว์ขนลุกโคตรเลย
แล้วคือมึงกำลัง
มาเอาเลย
มาฟังมา
พี่ มีประสบการณ์ผีอำ
ผีอำ
ใครรู้จักผีอำบ้าง
พี่อำคือพี่เขาฝัน
ผีเข้าฝัน
ใช่ นั่นแหละ
อ่ะ
วันนั้นเว้ย เป็นวัน ที่ลมแรง ใช่ไหมแล้วพี่นอนอยู่นอกบ้าน บรรยากาศมันมืดลมแรงๆแต่พี่ก็ กั้นใจหลับ พอหลับไปสักพักเว้ย พี่แบบ อยู่ดีก็รู้สึกตัวขึ้นมา แต่ว่าตอนนั้นพี่ขยับตัวไม่ได้เว้ย ได้แบบหันหน้าไปมา พอพี่เว้ยหันไปข้างๆ พี่เจอเงาดำๆนอนอยู่เว้ย ตอนนั้นพี่ก็แบบ งงนะแบบใครมานอนด้วย แต่จ้องไปสักพักเว้ย มันเริ่มแบบ พลิกตัวหันกลับมาเว้ย ตาแดงๆมันจ้องพี่เว้ย แล้วมันก็เข้ามาใกล้เรื่อยๆอ้าปากเว้ยแล้วก็กรีดร้องใส่พี่ แล้วพุ่งเข้ามา ตอนนั้นแบบ พี่ขยับตัวไม่ได้เว้ย คือทำไงแบบ ก็ไปไหนไม่ได้อะ แล้วมันก็พุ่งมาหาพี่พี่ก็สะดุ้งตื่น ตอนนั้นแบบพี่กลัวมากเลยแบบหัวใจแบบเต้นตึกตึกตึกอะ นอนคนเดียวนอกบ้านมืดๆอะ ลมแรงๆอะคิดดูดิ บรรยากาศมันอะ
โอ้โหนึกออกเลย
คืนนั้นคือแบบนอนไม่หลับทั้งคืนอะ น่ากลัวมากเลยอะ นั่นแหละหมดแล้ว นั่นแหละ
หมดมาแค่เนี้ย
บอกนะการคนผีอำคือมีสิทธิ์ช็อกได้เออหลายเรื่องไอเดียไหลตาย
มีสิทธิ์ ถ้าของกูยังมีอีกยังมีอีกเยอะเลย
ขนาด ยอดเธอเดอะเบสแล้วมีคนเดอะเบสก็ยอดวะ
โอ้วะเจ๊เจอ
จีสุ กูนี่นึกทำภาพตามเลยอ่ะใครต่อไม่มีเลยนี่หว่า
เฮ้ย
เอาเขาเอากูขออีกสักครั้ง
กูเออ วน อีกครั้งหนึ่งได้เลย
ถ้าของกูนี่ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นแบบพวกสัตว์ไปสายเพลง นะใส่แล้วใช่ไหมเนี่ยกูเนี่ย อ่ะเอาเลยใช่ไหม
อะไรเลย
ถ้าจะพูดถึงเรื่องแล้วที่กูแบบไปทะเลมาอ่ะมันเป็นแบบช่วงที่แบบเราไปทะเลใช่ไหมเราไปกับไม่ครบกับครอบครัวหรอก มันจะมีจังหวะที่แบบเราไปกับรถใช่ไหมอ่ะแล้วก็ขับทัวร์ไปอ่ะ ไปตรงสะพานที่มันโอ้แบบบันไดขั้นบันไดเยอะๆเออนั่นแหละ แบบเออมันน่าตื่นตาตื่นใจมากสำหรับวัยเด็กกูนะตอนนั้นเราสอบได้คะแนนดีด้วย ก็เลยได้ไปทะเลหนึ่งครั้งแล้วจากนั้นก็พายุมันก็เข้า <laughs> แต่ว่าเรื่องมันก็ไม่ใช่อยู่ที่จุดนั้นหรอกจุดความหลอนก็คือมันแบบ กูไปสถานที่หนึ่งที่มันแบบมันจะเป็นแบบพวกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะ มันจะเป็นแบบโอ้โหพื้นที่โคตรกว้างอะ กว้างมาก แล้วช่วงนั้นน่ะมัน แล้วก็แบบ ยังไงอะ มันจะเป็นแบบพวก ตัววัดก็ไม่คิดซิก็ไม่เชิงอะสิมันยังก่อสร้างไม่เสร็จ เพราะจำได้ว่ามันเป็นแบบพวกโคตรใหญ่เลยบอกเลยแล้วในนั้นก็ยังมีห้องน้ำอยู่ แต่ทีเนี้ยกูก็แบบอ่ะแล้วก็พักกันอยู่ที่นี่ก่อน แบบฟึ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 บ อ่ะก็นอนเตรียมตัวนอนตอนนั้นก็ประมาณตีหนึ่ง ค้างอยู่แถวๆไอ้พวกโรงแรมที่มันอยู่แถวๆนั้นอะ แล้วทีนั้นโรงแรมอะ ห้องน้ำแม่งเสีย กูเลยต้องจำใจต้องไปใช้วัดที่ยังสร้างไม่เสร็จอะ ซึ่งอยู่โคตรไกลเลยตอนนั้นก็แบบปลดทุกข์ด้วยไม่มีน้ำไม่มีอะไรเลยทิชชู่ยังไม่มีเลย อ่ะกูเลยแบบ เอาไงวะ อ่ะกูเลยอ่ะทำใจเพราะว่าพอเดินไปข้างในใช่ไหม เสร็จปุ๊บ ข้างในอ่ะโคตรมืด แบบมืดครึ้มเลยอะ ถึงขนาดจะแบบตอนนั้นต้องใช้ไฟแช็กนำทางเลยแบบ เออนำทางไปหาหน่อยดิ แล้วก็ไปหาห้องน้ำเจอเปิดทุก แล้วได้ยินเสียงที่ว่ามันมีคนเดินอะ ผ่านประตูหน้าห้องน้ำแบบ กึกกึกกึกไปผ่านห้องหน้าห้องน้ำไปมาซึ่งไม่ได้ทักนะแต่คือแบบโบราณเขาบอกว่าได้ยินเสียงอะไรห้ามทัก นะกูเงียบๆคิดในใจว่า ไอ้เฮ้ยกูจะเอาไงกับกูดีเนี่ย แบบ มีว่าแบบออกไปแล้ววิ่งอะ คิดในใจอะออกไปแล้ววิ่งเลย ซึ่งทีนี้มันจะเป็นทางห้องโถงโคตรแบบยาวๆอะ ถ้าไปทางขวามันจะเป็นแบบห้องโถงทางใหญ่อะตรงทางเข้ามา ถ้าทางซ้ายอะมันจะเป็นสิ่งก่อสร้างที่ยังทำไม่เสร็จ แล้วทางนั้นมันจะมืดมาก แล้วห้องโถงโคตรแบบโคตรเยอะอะเออตอนนั้นยังสร้างไม่เสร็จด้วยแต่เนี้ยกูก็แบบอ่ะ แบบได้ยินเสียงแบบเดินอะ กูไม่ทักอะ พอเสียงแบบรอไปสักพักหนึ่งอะเสียงหยุด กูก็ แบบ อ่ะแบบการจะเปิดประตูแล้ววิ่งออกมาเลยใช่ไหมล่ะ แล้วทีเนี้ย เปิดประตูมาปุ๊บ หันไปทางซ้าย เห็นคนยืนอยู่ มันเป็นชายร่างใหญ่อะ แต่แบบ ขาข้างหนึ่งอะมันหายไปเลยอะ ขาข้างหนึ่งหายไปเลย แล้วแบบตาทะล่นมาเลย ข้างๆแก้มเลยแบบตาทะล่นมาเลย อยู่ดีก็แบบ อยู่ๆก็อ้าปากอะ อยู่ดีๆก็แบบอ้าปากใส่กูอะ แบบ แบบอ้าปากใส่กูอะอยู่ดีๆก็พุ่งมาหากูเลย กูแบบตกใจสุดขีดเลยโอ้โหวิ่งหนีเลยจ้าละวันเลยแบบตะโกนลั่นตะโกนลั่นตะโกนลั่นเลยโห ช่วยด้วยช่วยด้วย แบบวิ่งสุดชีวิตเลยคิดไม่คิดชีวิตเลย จะไปถึงที่แบบที่เรานอนกับพ่อแม่ เลยรีบปิดประตูทันใดเลย แล้วจากนั้นก็แบบกูก็นั่งเขาก็บอกว่าเป็นอะไรบอกว่าเจอผีเจอผี เขาก็บอกว่าดูมันอยู่ข้างนอก ออกไปดูข้างนอกไม่เจอ ค่ายไปเลย เดินเดินทั่วเดินกันทั่วห้องเลยไม่เจอ กูก็แบบอ๋อมันไปได้ไงวะ ว่าอ่ะกูว่า แบบแต่กลืนกันใจว่ากูจะนอนดีไหมเพราะว่าแบบมันเพิ่งเจอมา สุดท้ายกูก็นอนตื่นเช้ามาอีกทีอะ กูออกมานอกห้องอะ แบบ พ่อแม่ก็ยังไม่ตื่นอะ แบบกูจะแบบกูไม่กล้าออกจากห้องเลยอะ กูจะรอแบบเออแบบว่าออกกันมาให้หมดก่อนอะ เพราะเราจะตามหลัง พอมากันหมดปุ๊บ สิ่งที่กูเห็นน่ะ มันคือรอยเลือด ตรงแถวทาง
เบื่อ
ห้องทางเดินอะ มันจะเป็นแบบทางลาดยาวมาเลยอะ กูเลยแบบโอ้โหเหี้ยโอ้ยเหี้ยขนาดพูดขนลุกแล้วเนี่ย กูเลยแบบโอ้ยเหี้ยไม่อยู่แล้ว แบบ แล้วคนมันได้ข่าวไงว่ามันเป็นข่าวอะไรสักอย่าง ข่าวโดนฆาตกรรมอะไรสักอย่างอะ กูว่าแบบโอ้โหเหี้ย แบบอุทานเลยเหี้ยเลย ลั่นบาร์เลยเหี้ยเลย แบบ โอ้โห
พี่กี่ตัวแล้ว
เท่าที่กูเล่ามานะ2 ตัวแล้วพี่ <laughs> ขนาดเล่าไอ้เหี้ยกูยังกลัวเลยนะ
พี่คนนี้นะก็ว่าหรือตื่นหรือปะออกมาปุ๊บพี่เพิ่งปลดทุกข์มาหายไปเลย
เป็นพี่มันเป็นพี่อาฆาตไงไม่รู้
ปากปาก มันเป็นอาฆาตมันหมด
ไม่รู้ดิ ถ้าโคตรน่ากลัวเลยจากที่กูแบบได้พบประสบพบเจอมา โอ้โห อยู่ดีๆแม่งพุ่งมาหากูแบบโอ้โหเหี้ยเลยอะ อยู่แบบอยู่ดีอ้าปากใส่กูแล้วแม่งพุ่งมาหากูแบบโอ้โหโคตรเหี้ยเลยพวกเลย
ก่อนนะ มาใครละใครแล้วต่อกูก็ได้มาเนี่ย
อ่ะ อ่ะ
จะสุดท้ายยัง
ขนลุกมึงดูกูด้วยกูขนลุกขนาดไหน มึงดูกูด้วยกูขนลุกขนาด
จะสุดท้ายยังเนี่ย
อันนี้อันสุดท้ายละ
กูเองก็ได้
ยอด
เอาเรื่องเกี่ยวกับความฝัน
ยอด
<laughs> ขนลุก
กูขนลุกขนาดไหนมึงดู
เราผีไม่เก่งก็หัดดูเป็นตัวอย่างซะ
อืม
อ่ะไปเริ่มเลย
เออเรื่องเกี่ยวกับความฝันเลย
กูไม่เคยมีสถานการณ์แบบพวกมึงเว้ย
แล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวงคน
แล้วแต่ดวงคนถ้าดวงคนมันดีมันก็ไม่เจอไง
อืม คือตอนนั้นเว้ย
กูอยู่หลังแผงนี่ดีกว่ายังไม่ไหว
เป็นเรื่องเกี่ยวกับความฝันเลย
อ่ะ
ฝันเกี่ยวกับผีเนี่ยแหละก็เรียกว่าผีอำก็ได้เรื่องนั้นก็ได้อยู่
โอเค
คือตอนนั้นเว้ยตอนกูเด็กเด็กแบบเด็กมากๆเว้ย
เดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยว
ตอนนั้นคือแบบปกติกูจะนอนห้องโถง
ไอ้แป๊บ
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นห้องพักไปแล้ว
ไอ้ L L
คือก็
L L L แป๊บนึงเดี๋ยวถ้าใครยังไม่รู้ว่า
โอเค
PM คืออะไรเดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียด ข้างแบบใต้ล่างคลิปหรือไม่ก็หน้าวิดีโอนี่แหละอ่ะเดี๋ยวไปตัดต่อเดี๋ยวก็รู้อีกทีนึง
ไม่งั้นก็อธิบายอ่ะ
เออนั่นแหละ แต่ไม่เป็นไรเราเดี๋ยวจะใส่คำอธิบายให้
ต่อได้ยัง
โอเค
ต่อได้ยัง
อ่ะไปต่อ
กูจำได้เว้ยตอนเด็กเว้ยพ่อแม่กูจะออกจากบ้านตอนประมาณสัก2-3 ทุ่มเอ้ยสองสามสองตีสองสามเอ้ยเรียกไงดี
เดี๋ยวว่าตอนดึกๆไหม
ตีสองตีสามเออ
ดึกๆอ่ะ
ตีสองตีสามดึกๆเลยดึกดึกว่าตีเป็นตีเลยตีสองเลย ปกติเว้ยกูจะแบบว่าอะไรนะพอแม่เอาจากบ้านปุ๊บกูต้องตื่นเว้ยแล้วไปดูว่าเอาไปอย่าง กูตื่นไปเปิดมาว่าดูรถนี่ครับวันนี้เว้ย กูแบบเห็นแล้วตื่นมาปุ๊บพ่อแม่ไม่อยู่ในเตียงแล้วโอเคกูตื่นวิ่งไป แล้วกูแบบผ้าม่านเว้ย ไอ้กูแบบปกติเดิมกูจะดูรถเว้ยรถยังอยู่ปะแต่ตอนนี้ไปเปิดผ้าม่านปุ๊บ รถไม่อยู่เว้ย แล้วกูปิดผ้าม่าน แล้วกูก็เออไปแล้วว่ะเอ้ยเช็คทีดิเปิดมาปุ๊บ เจอแบบเงาโคตรไกลเลยแบบกูหมู่บ้านสามซอยใช่ไหม
อือฮึ
หมู่บ้านเฮ้ยกูอยู่ซอยสองสุดซอยเลยกูอยู่หน้าซอยเลย คือซอยไกลๆอะเปิดปุ๊บเห็น ดำๆเลย แบบอยู่โคตรไกลอะเปิดไข่วะแล้วกูปิดก็เปิดใหม่ มาไกลขึ้นเรื่อยๆไกลขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย แบบเฮ้ย กูอยากรู้ว่าใครคือตอนเด็กมันไร้เดียงสาใช่ปะ
อ่าอ่า
ไร้เดียงสา เรื่อยๆจนมาถึงหน้าบ้านกูเว้ยแล้วกูเปิดกูแบบเด็กโคตรไร้เดียงสาเลยไม่รู้เรื่องผีอะไร คือแบบไปหน้าบ้านเปิดประตู มอง มันก็ผีก็เริ่มแบบกำลัง เริ่มเดินเข้ามาในบ้านแบบทะลุกำแพงได้โคตรเท่ เดินมาเดินมาปุ๊บมายื่นในหน้ากูแบบกูเตี้ยมากตอนนั้นน่ะ แบบสูงแบบ ที่ดูนะมึง ประมาณ3 เมตร สูงเหี้ย
โห สูงเหี้ยๆเลย
กูบอกกูมองหน้า แล้วกูแบบตอนนั้นแบบในตอนนี้แล้วกูเออปากไม่ได้เลยในความฝันกูอะแบบจะอ้าปากก็ไม่มีเสียงเลย ก็คือแบบ แล้วกูเริ่มแบบ เห็นแบบ พื้นตรงนั้นอะเริ่มเป็นหนองแบบหนองเลือดมีเลือดไหลไหลเรื่อยๆ ตอนนั้นกูเริ่มแหละว่าสัญญาณเด็กคือแบบ เฮ้ยไม่ดีแหละ แบบกูเลยแบบ พยายามแบบกลับเข้าบ้านแต่ตอนนั้นคือตัวแข็งแข็งตัวเลย เดินเดินไม่ได้เลย เห็นไหมคนยืนจ้องหน้ากันแบบสองต่อสองแบบโคตรชิดอะ
โอ้โหเดินไม่ออกอ่ะไอ้เหี้ย
แบบขาก็จะก็ดีกูเดินหนีนะแต่เดินหนีไม่ได้มันเดินแบบขาแบบแข็งมากอะ
แบบเดินเดินไม่ออกอ่ะ
เมื่อเดี๋ยวเริ่มกูเล็งมองเท้าอยู่เว้ยเท้าแบบ เริ่มเห็นรูปเป็นจะสีดำนะเปลี่ยนเป็นนั่นแหละเป็นเริ่มรองเท้าแหละ แล้วก็แบบ เลือดเต็มเลยเต็มพื้นเลย เริ่มมองขึ้นมองมองมองขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ คือเว้ยกูเจอแบบ พอมองถึงหัวปุ๊บมึง แห่ใส่กูอะแบบแห่ไม่ใช่แบบ มึงเคยดู Final Fantasy ไหม ประมาณนั้นเลยเว้ยแบบแห่แบบไม่ใช่หน้าแบบหน้าแย่ๆนะโคตรแย่เลย
เออนั่นแหละ
แบบเชี่ยกูแบบตื่นมา ฮะ ตื่นมาร้องไห้เลย ตื่นมาแบบร้องไห้เลยพี่กูตื่นมาตาม
โหยเหี้ย
แบบหน้าอุบาทมากเลยเว้ยแบบอุ้ย
น่าจะเป็นหน้าน่าจะเป็นหน้าที่น่ากลัวแน่นอนเลยอะ
แล้วกู เป็นความฝันที่กูไม่ลืม เป็นความฝันอันเดียวที่กูไม่ลืมเป็นอันเดียวเว้ย
ไม่ลืมเลย มันจะมีความฝันที่แบบมันเป็นสิ่งที่แย่ที่สุดแล้วมันจะจำฝังใจเลย
แต่คือมีอีกเรื่องเว้ยของฝันเหมือนกันเว้ย เมื่อกี้กับประตูเว้ย
ทำไม
ประตูกับห้องห้องยาวๆเว้ย
ทำไมทุกคนเริ่มชิดกำแพงกันหมดเลยวะ
ตอนนั้น <laughs> นั่นสิ คือตอนนั้นเว้ยกูนอนปุ๊บ บ้านกูแบบ จะมีเป็นประตูประตูหนึ่งเว้ยที่แบบห้องน้ำเก่า แต่กูตอนนั้นคือว่าจะเข้าห้องน้ำเว้ยเข้าไปเข้าห้องน้ำกับปุ๊บเปิดประตูไปอ้าวห้องน้ำกูหายไปทางแบบทางโล่งๆยาวๆเลย กูไปเดินไป
มันเป็น ถังถุง
คือตอนนั้นแบบกูบังคับตัวเองไม่ได้เลยนะ กูคิดว่าเอ๊ะจะเดินทำไมวะเดินไปทำไมวะ กูเดินไปเว้ยเดิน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 ไปปุ๊บที่ประตูเปิดประตู แล้วก็เป็นห้องน้ำเหมือนทางลูกมันบนลูปอ่ะ อันนี้เรื่องใหม่นะไม่ใช่เรื่องเก่านะ
อ่า
คือไปบนลูปอ่ะ กูเดินเดินปั๊บประตูมันเดิม จากนั้นไปแบบทางรอบๆมันเริ่มแบบ มืดแบบมืดมืดมืด อยู่นะมืดจนกูแทบไม่เห็นประตูเห็นแต่กรอบ เห็นกรอบดูประตูลางๆอะ ดู พอกูเดินเดินไปเดินปุ๊บเดี๋ยวเริ่มได้ยินเสียง เหมือนเสียงคนเดินอะ
เสียงกึกกึกตึกตึก
เดินแบบตึกตึกตึกแล้วก็เริ่มมาขึ้นมาขึ้นแบบอุ้ยตอนนั้นคืออยู่ประมาณสักปห้ามั้งไม่ปหก กูแบบเสียงแบบตึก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 เยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆอะ ก็คือแบบ กูอยากจะหันหลังนะแต่แบบหันหลังไม่ได้เว้ยแบบเดินเดินนั่นหน้าแล้วมี แล้วแบบพอประตูอันสุดท้ายปุ๊บ มันไม่มีประตูให้กูเปิดแล้วอะทางเป็นห้องโล่งเป็นแบบ ผนังเลยเว้ยผนังดำเลย แล้วกูเอาไงอ่ะแล้วมันแบบ มันต้องหันไปหันไม่ได้จริง แล้วคือแบบเหมือนมีคนมาจับตรงข้างตรงหูอะแบบ มือตรงข้างจับหูตรงหัว ที่ดูดิเหมือนอยู่คนด้านหลังแบบเอามือทั้งสองข้างมาจับหู ปิดทั้งสองหูอะ แล้วค่อย อะไรหันหัวกูมาหันหัวไป ด้านหลังอะ
โอ้โห
แล้วกูเจอ แบบเต็มเลยด้านหลังกู
โอ้โห
กูตื่นขึ้นมาเว้ยบอกกูโดนอีกแล้วเหรอตอนเด็กกูยังโดนมันนี่กูโดนอีกแล้วเลย แล้วกูก็ไปแล้วกูต้องไปนี่เว้ยบอกแม่ไปทำบุญ
ตอนเด็ก เดียว
แต่กูไม่ฝันอีกเลยตั้งแต่โตมากูไม่ฝันอีกเลย
ก็คือไม่มีเลยฮะ
ไม่มีแล้ว ผีอำผีไม่มีอีกต่อไป แล้วบ้านกูก็เริ่มมีแบบพระเยอะขึ้น
พาเครื่องรางของขลังเยอะขึ้น
พระเยอะขึ้น อ่ะจบแล้ว
อ่ะจบแล้วอ่ะดูคือแต่ละคนหน่อยสิ
<laughs> อาการแต่ละคนเริ่มอาการโคม่าแล้วครับตอนนี้
<laughs> ไม่ไหวแล้ว ตอนกลางคืนด้วยเล่าเรื่อง
ขนลุกตอนนี้กูขนลุก
เออ แล้วปื้มอ่ะ
ขนลุก
เกือบ เกือบช็อกตาย
ปื้มแบบไม่คุยเลยไม่คุยกับใครเลยเออเฮ้ยใจเย็นดิ
ชอบถ่าย
ใจเย็นใจเย็น
มาก่อนมาก่อน
ไอ้
เออโอเค
Sleep Paralysis
เออ
Sleep Paralysis จะขึ้นไอ้นั่นเองใช่ไหม
อ่าฮะโอเคนะครับก็อ่ะ
แต่ขึ้นในที่อ่าน
โอเคนะก็
วู้
จบไปแล้วนะกับ เราเรื่องผีใน Minecraft ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมฝากกระเทบไลค์คลิปนี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกด sub กดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากผมด้วยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บุยครับผมโอ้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 
สวัสดีครับ
โอ้โอ้
อา
โอ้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 
โอ้
โยยา
โยโยโย
ตายเลยตายเลย
<laughs> บุย
มันควรจะหลอน